สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2022 เช้านี้พบกันนะครับด้วยพระธรรมปฐมกาล บทที่ 24 จากพระธรรมปฐมกาลบทที่ 24 หัวข้อในวันนี้ผมให้หัวข้อว่า พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและไม่ทอดทิ้ง พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและไม่ทอดทิ้ง ในเนื้อหาของพระธรรมปฐมกาลบทที่ 24 นี้นะครับเป็น ตอนและเรื่องราวที่อับราฮัมนะครับได้ใช้ คนใช้ของท่านนะครับที่อาวุโสที่สุดในบ้าน ให้ไปหาภรรยาให้กับบุตรชายของอับราฮัมนะครับก็คืออิสอัค อับราฮัมนะครับ มีความตั้งใจอย่างแท้จริงว่า เมื่อพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะมอบดินแดน แห่งคานาอันให้กับเขาและเขาจะไม่ยอมให้บุตรชายของเขานะครับแต่งงานกับชาวเมืองคานาอันหรือคนต่างชาตินั่นเอง ดังนั้นเขาจึงใช้คนใช้ที่อาวุโสที่สุดในบ้าน กลับไปยังบ้านเมืองของเขาที่เขาจากมาเพื่อจะหาภรรยา ให้กับลูกชายของตน เป็นลูกชายแห่งตามคำพันธสัญญาของพระเจ้าและพระเจ้าทรงยืนยันและสัญญากับอับราฮัมเสมอว่าพระเจ้าจะประทานดินแดน ที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ให้เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าและพระเจ้าจะอวยพรเชื้อสายของเจ้า ให้ทวีเกิดผลอย่างมากมาย และนี่เป็นคำยืนยันและเป็นการแสดงออกถึงความเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า อับราฮัมจะรักษาจะยึดมั่นในคำสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงให้เขา ไว้นั่นเอง และอับราฮัมได้ใช้คนใช้ไปนะครับในข้อที่ 26 ถึง 27 ครับ ชายนั้นก็ก้มกราบนมัสการพระยาเวห์และอธิษฐานว่า สรรเสริญพระยาเวห์พระเจ้าของอับราฮัมนายของข้าพระองค์ ผู้ไม่ได้ทอดทิ้งความรักมั่นคง และความซื่อสัตย์ของพระองค์ต่อนายของข้าพระองค์ ส่วนข้าพระองค์นั้นพระเจ้าทรงนำมาตามทางจนถึงหมู่บ้านญาติของนาย ข้าพระองค์ นี่เป็นคำอธิษฐานของคนใช้ที่อาวุโสที่สุดในบ้านที่อับราฮัมได้ใช้ให้ไปหาภรรยาให้กับอิสอัค นะเขาได้อธิษฐานว่า เขาสรรเสริญนะพระเจ้าของนายของข้าพเจ้าก็คือนายของ พระเจ้าของอับราฮัมนั่นเอง ผู้ไม่ทอดทิ้งความรักมั่นคง และ ซื่อสัตย์ต่อนายข้าพระองค์นะครับดังนั้นเช้านี้หัวข้อที่ผมบอกว่า พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและไม่ทอดทิ้ง พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและไม่ทอดทิ้งแม้แต่ในเรื่องการหาภรรยาให้กับอิสอัค นะคนใช้มีความหนักใจอย่างมากเพราะว่า มันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าเกิดจะต้องไปหาภรรยาให้กับชายคนหนึ่งซึ่งชายคนนั้น ไม่ได้ไปปรากฏหน้าปรากฏตัวต่อผู้หญิงหรือผู้ใหญ่ ของฝ่ายที่เป็นภรรยาว่าที่ภรรยาของเขา นะเขาไปด้วยความเชื่อเขาไปด้วยพระสัญญาของพระเจ้าและเขารู้ว่าพระเจ้า ผู้นี้พระเจ้าองค์นี้ พระองค์ไม่ได้ทอดทิ้งความรักดั้งเดิมไม่ได้ทอดทิ้ง ความสัตย์ซื่อที่มีต่ออับราฮัมอย่างแน่นอนพระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงอย่างแน่นอนนะเมื่อ นายของเขาสั่งเขาว่าให้ไปหาภรรยามาให้ลูกชายของเขาหน่อย เขาก็ทำตามด้วยความเชื่อฟังแม้ในใจ ลึกๆบางครั้งอาจจะมีความกังวลอยู่บ้าง แต่พระเจ้าทรงนำเขาเดินทางมาถึงที่หมู่บ้านของญาติของนายของเขาด้วยความปลอดภัยนำมาด้วยการทรงนำและพบกับเรเบคาคนที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาคนที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้สำหรับอิสอัคทุกอย่างเป็นไปตามแผนการทุกอย่าง เป็นไปด้วยความเขาเรียกว่า ตามขั้นตอนที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้อย่างอัศจรรย์ใจ นะครับ ดังนั้นนี่เป็นคำอธิษฐานของ คนใช้คนหนึ่งนะครับไม่ใช่ทาสนะคือคนใช้คนหนึ่งที่เขาอธิษฐานกับพระเจ้าว่า สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงไม่ได้ทอดทิ้งความรัก มั่นคง และสัตย์ซื่อต่อนายของเขานั่นเองนะครับ ดังนั้นเช้านี้ให้เราได้ตระหนักและรู้เสมอว่าพระเจ้าของเรา พระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ เมื่อพระเจ้าได้ทรงเรียกเราเมื่อพระเจ้าได้ทรงนำเรา เดินอยู่ในทางของพระองค์ พระพรพระสัญญาของพระองค์พระเจ้าก็จะทรงจัดเตรียมพระเจ้าก็จะทรงนำเราทั้งหลายไปสู่ความ สำเร็จหรือตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่พระองค์ทรงมอบไว้สำหรับเราทั้งหลายและพระเจ้าองค์นี้พระองค์ เต็มด้วยความรักมั่นคงพระองค์เต็มด้วยความพระเมตตาและพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งคนของพระองค์นี่คือคำสัญญาและนี่คือความจริงที่ปรากฏไว้จากเรื่องราวของอับราฮัมเรื่องราวของบุคคลในพระคัมภีร์เดิมทั้งพระคัมภีร์ใหม่ และ ปรากฏการณ์ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันสำหรับคนที่ตามพระเจ้าเราก็พบและตระหนักความจริงที่ว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่ออย่าง เต็มเปี่ยมต่อชีวิตของผู้เชื่อในพระองค์ ดังนั้นขอให้เราเชื่อและวางใจในพระองค์ พระเจ้าผู้ไม่ได้ทอดทิ้งพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อ พระองค์ทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอไปเราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ในหัวข้อที่ได้บอกว่า พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าไม่ทอดทิ้ง ขอบคุณพระองค์ สำหรับเรื่องราวที่ปรากฏ ที่เกิดขึ้นต่อครอบครัวของอับราฮัม ที่เขาได้หาภรรยาให้กับลูกบุตรชายของเขาคืออิสอัค พระเจ้าทรงนำคนใช้พระเจ้าทรงจัดเตรียมและพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อและพระเจ้าผู้ทรงเต็มล้นด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานความเชื่อประทานการวางใจให้กับเรามากขึ้น เพื่อเราเองจะตระหนักและรู้ว่าพระเจ้าองค์นี้ที่เราเชื่อพระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อ และพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์เจ้าเราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพระเจ้าอวยพรครับ